เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปไม่ต้องจ้างมาตีกลองแล้วล่ะ ลงไปอยู่กับแฟนคลับนั่นแหละ ได้ไหม เหรอได้อยู่นะ อยากได้ตังค์ ตบมือตบมือเอาแบบน่ารักด้วยนะ อ่ะมา ถ้าโดนผมกูจะเกลียด โอ้เข้ามาด้วย ดีมาก ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดาวดาวพราวพราวประกายสวยงาม บนสวรรค์เปิดทางให้คนน่ารักอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟังโอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เคยอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ และฉันก็ขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็ ลงไปเลยค่ะ แค่เพียงเธอเป็นนักร้องนะ ฉันไม่เคยพูดความในใจที่มีกับเธอเลยสักครั้งเพราะเธอและกลัวที่จะพูดไป จะวันนี้ต่อไปเก็บความรักไว้อย่างไรคงไม่รู้ใจของใคร โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้นอยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมา และฉันก็ขอเป็นคนนั้น
ที่ดูแลหัวใจ
ไม่เคยบอกรักใครคนไหน และฉันก็
ไอ้ไอ้ยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วๆอ่ะไม่ต้องมาค่าตัว
ขอคอร์ดหน่อยขอคอร์ดหน่อย
แค่ร้อง โอ๊ย เพื่อเงินเนาะเพื่อเงิน แค่ร้องว่าไอ้ยายาไอ้ยายาก็พอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ หากเธอก็รักเธอก็รู้
สึกดีๆเหมือนกัน
แต่เธอก็ ร้องไห้พร้อมกัน
จะต้องพูดมา
แค่ร้อง
ไอ้ไอ้ยา
โอ้โห
ไอ้ไอ้ยา
ดูเล่าร้อนมาก โอ้โอ้โอ้และฉันก็ขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็ไอ้ยายาไอ้ยายาเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ